ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเปิดเกมเข้ามานะครับผมคุณผู้ชมก็จะเจอกับกิจกรรม top up คู่หูตัวใหม่เจ้าหน้าที่ฮอปพร้อมขุดออกสนามนะครับคุณผู้ชมเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเติมครบ 299 เพชรนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ทั้ง skin แล้วก็คู่หูนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้ครับก็หมดเขตวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับกิจกรรมต่อมาฮะก็จะเป็น reload โหมดคนคูครับนี่ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีชุดใหม่ครับก็คือชุดผู้ชายตัวสีดำนี่ฮะและก็ยังมีไอเทมอื่นๆอีกมากมายครับเช่นชุดผู้หญิงตัวนี้แล้วก็สีไอเทมด้านล่างด้านขวาทางนี้ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเข้าเช้าเกินฮะยังไม่สามารถเล่นได้นะครับผมแต่ว่าใครที่อยากได้ชุดพวกนี้เนี่ยก็สามารถมาเล่นได้ที่กิจกรรมพวกนี้ได้เลยฮะก็หมดเขตวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณโนตโอซาบะครับซึ่งคลิปนี้ครับคุณผู้ชมก็คอนเทนต์นี้มันมาจากคลิปตัวต่ายหรือว่าคลิปไอเทมใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งคู่หูตัวกระต่ายหรือว่าเจ้าหน้าที่ฮอปเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม EP อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งนั่นแหละฮะคลิปนี้ก็มาจากคอนเทนต์เรื่อง EP นั่นเองครับซึ่งผมเนี่ยก็จะยก 7 อันดับการเพิ่ม EP ที่ดีที่สุดในเกมนะครับผมอันนี้ไล่จากไม่นิยมที่สุดถึงนิยมที่สุดนะครับก็คือดีที่สุดนั่นเองฮะ ผมเริ่มจากอันดับ 7 ก่อนละกันนะครับการเพิ่ม EP ที่ดีที่สุดอันดับที่ 7 ก็คือคู่หูเจ้าหน้าที่ฮอปนั่นเองฮะซึ่ง skill ของเขาเนี่ยก็จะเพิ่ม EP 50 หน่วยวงบีบต่อ 1 ครั้งนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันครับคุณผู้ชมฮะเมื่อไหร่ที่มีวงขึ้นมาแบบนี้มันจะยังไม่ทำงานนะฮะคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็สามารถดูได้ครับว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่มี EP ครับและทีนี้คุณผู้ชมเนี่ยไปสังเกตที่คำว่าเขตปลอดภัยจะลดลงในเวลา 00.00 วินาทีนะครับแต่พอมันถึง 00.00 แล้วเนี่ยมันจะเพิ่ม EP ขึ้นมา 50 หน่วยทันทีนะครับผม ซึ่งใน1เกมเนี่ยก็จะมี 5-6 วงครับและนั่นก็หมายความว่า EP ของคุณเนี่ยจะเพิ่ม 300 EP ต่อ 1 เกมนะครับคุณผู้ชม การเพิ่ม EP ที่ดีที่สุดของอันดับที่ 7 เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับส่วนต่อมาอันดับที่ 6 ฮะก็ตกเป็นของคู่หูชิบะนั่นเองครับซึ่ง skill ของเขานะครับก็จะช่วยในเรื่องของการหาเห็ดทุกๆ 120 วินั่นเองครับผมพูดง่ายคือ cooldown 120 วิแล้วก็หาเห็ดให้อะไรอย่างงี้นะฮะนี่พูดง่ายเลยซึ่ง skill ของเขาเนี่ยจะขึ้น mark เป็นรูปเห็ดอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมแล้วเราเนี่ยก็วิ่งไปเก็บเห็ดเพื่อที่จะเพิ่ม EP อะไรอย่างนี้นะฮะและสาเหตุที่คู่หูชิบะเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 นะครับก็คือ skill ของเขาเนี่ยจะ mark เห็ดที่ดีที่สุดหรือว่าเลเวลเยอะที่สุดในบริเวณนั้นนะครับผมสมมติว่าตอนนี้ผมเจอเลเวล3ใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยมันจะไม่ mark เลเวลที่ต่ำที่สุดในบริเวณนั้นนะครับผมมันจะ mark เลเวลที่เยอะที่สุดในบริเวณนั้นนะฮะ แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยวิ่งไปวิ่งไปใช่ไหมคุณบังเอิญไปเจอแบบสัญลักษณ์เห็ดขึ้นมาแบบนี้ คุณก็อาจจะได้เห็ดเลเวล4ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คือข้อดีของชิบะเลยนะที่มันจะ mark เห็ดที่เลเวลเยอะที่สุดในบริเวณนั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขานะครับแต่ว่าการเพิ่ม EP ที่ดีที่สุดเนี่ยก็อยู่อันดับที่6นะฮะส่วนอันดับที่5ครับก็ตกเป็นของตัวละครมิเกลนั่นเองฮะซึ่ง skill ของเขานะครับเมื่อเขาสังหารได้เนี่ยก็จะได้รับ EP 80 เบอร์ทันทีนะคุณผู้ชม สังหารปุ๊บ EP เด้งทันทีฮะง่ายๆสบายๆครับและนี่ฮะคือเหตุผลที่อยู่อันดับที่5ครับเพียงแค่เราเนี่ยสังหารคู่ต่อสู้ปุ๊บ เราถึงจะมีโอกาสที่จะได้รับ EP นะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็คือข้อเสียเลยครับคือเราต้องยิงคู่ต่อสู้ก่อนเราถึงจะได้รับ EP นะฮะก็การเพิ่ม EP ที่ดีที่สุดเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอันดับที่5ไปนะครับสุดต่อมาครับก็เป็นอันดับที่4ฮะก็ตกเป็นของอาจารย์เคนั่นเองครับซึ่ง skill ของเขาเนี่ยผมจะอธิบายในเกมแล้วกันนะคุณผู้ชมในระหว่างที่เราอยู่บนเครื่องบินหรือว่าขณะที่เรากางร่มเนี่ยเราจะได้รับ EP อัตโนมัตินะครับผม แต่พอเราถึงพื้นแล้วเนี่ยมันจะมี skill ขึ้นมาว่าตอนนี้เนี่ยคุณอยู่โหมด EP นะฮะซึ่ง skill ของปรมาจารย์เคเนี่ยสามารถเปลี่ยน EP เป็น HP ได้นะครับผมถ้าเราอยากเพิ่ม EP ใช่ไหมเราก็แค่กดเป็นภาพ EP เท่านั้นนะครับEP ของเราก็จะขึ้นตืดๆๆอย่างนี้แล้วนะฮะ ซึ่งข้อดีของปรมาจารย์เคเนี่ยเมื่อเขาเปิดโหมด EP ตอนอยู่นอกวงที่1เนี่ย HP ของเขาจะไม่ลดเลยนะฮะอันนี้คือข้อดีของเขานะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนเป็นโหมด HP ปุ๊บในระหว่างที่คุณต่อสู้ปั๊บ HP ของคุณก็จะเพิ่มขึ้นเปลี่ยนจากค่า EP เป็น HP นะครับ ก็ดีอยู่นะแต่ว่าอันเนี้ยการเพิ่ม EP ที่ดีที่สุดในหน้าตอนนี้นะครับปรมาจารย์เคเนี่ยก็อยู่ที่อันดับที่4นะครับคุณผู้ชมต่อมาอันดับที่3ก็ตกเป็นของคู่หูนาคน้อยครับซึ่ง skill ของเขานะครับก็จะทำงานต่อเมื่อเราใช้กล่องยาปุ๊บ EP เราก็จะเด้งปั๊บทันทีครับไม่ง่ายฮะเดี๋ยวไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะโดดให้แบบ HP ลดลงแล้วกันฮะ ปึ๊บ ทีเนี้ยพันยาครับผม พันยาเสร็จปั๊บ EP เด้ง สบายๆครับคุณผู้ชมก็สามารถประยุกต์ใช้กับ skill ของตัวละครได้หรือว่าประยุกต์กับการเล่นได้นะครับก็สามารถประยุกต์ได้หลายอย่างฮะเพราะเหตุนี้ครับการเพิ่ม EP ที่ดีที่สุดเนี่ยของนาคน้อยเนี่ยก็ตกเป็นอันดับที่3ไปนะครับส่วนอันดับที่2ครับก็คือเห็ดนั่นเองฮะคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะงงว่าเฮ้ยอะไรวะ ซึ่งการกินเห็ดเนี่ยคือเราเนี่ยไม่ต้องใช้ skill ตัวละครหรือว่าไม่ต้องใช้คู่หูนะครับคุณผู้ชมเพียงแค่เราเนี่ยเดินไปโง่แล้วก็ ไปกินเห็ดแค่นั้นเองฮะ แค่นี้ได้ EP แล้วครับและนี่นะคือเหตุผลง่ายๆที่การเพิ่ม EP ที่ดีที่สุดอันดับที่2เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับอันดับที่ 1 1 1 1 1 นะฮะก็ตกเป็นของ Inhaler นั่นเองครับผมหรือว่ายาสูบนั่นเองฮะถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง Inhaler นะครับสามารถใช้ในสถานการณ์ที่แบบว่าสู้กับฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วเราแบบสูบยาไปด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราสังหารกับคู่ต่อสู้ได้อย่างนี้นะฮะแล้วเราเนี่ยอยากเพิ่ม EP นะครับแล้วก็สามารถที่จะกดวิ่งเพิ่ม EP ได้ตลอดทุกเมื่อนะฮะ เพราะเหตุนี้ครับผมจึงยกให้ Inhaler เป็นอันดับที่ 1 การเพิ่ม EP ที่ดีที่สุดในเกม Free Fire นะครับคุณผู้ชมแต่ผมลืมบอกครับคือไอ้7อันดับเมื่อกี้เฉพาะ map ใหญ่เท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ map CVC นะก็ขอย้ำว่า map ใหญ่เท่านั้นนะครับนี่อ่ะไหนๆก็มา map ใหญ่แล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าครับผู้ชมส่วนมากเนี่ยเห็นผมจะลง 4v4 แล้วเกินเดี๋ยวไปลง map ใหญ่กันบ้างดีกว่าเดี๋ยวผู้ชมเบื่อเอานะครับผมมาคลิปนี้ผมจะนิยมไปใช้ Inhaler แล้วกันฮะเห็นว่ากันว่าให้ผมเนี่ยสอนม้วนโคโน่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะครับผู้ชม เฮ้ย3คนเลย เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ เปิดก็ได้เปรียบ ดูทรงแล้วผมน่าจะโดนลุมนะคุณผู้ชม โอ้สไนก็มาว่ะ เดี๋ยวดูจังหวะก่อน เขาจะเข้าชาร์จหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมกดมาโซโล่นะ เจอได้จังไหนนี่ อ้าวล่วง ฟุกจัดฟุกจัด สไนนี่ โคตรหวั่นเลย เดินออกไปจะโดนสไนยิงหรือเปล่าไม่รู้เลยฮะ นี่ล่วงไปดิ อีกคนหนึ่งครับ เหมือนจะไม่โผล่นะฮะ น่าจะหวั่นผมแหละเอาจริงผมยิงไปทั้งสองคนแล้วเอาเป็นว่าผมอ้อมแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าอีกคนนึงเขาอยู่ไหนนะ เมื่อกี้เห็นวิ่งโดดด้วยกันเลย3คนไม่ได้ยิงกันด้วยมันจะแบบว่า แอบรวมตี้แบบ3รุม1อะไรเงี้ยมันก็เกินไปนะครับคุณผู้ชม แม่ รวมตี้มาโซโล่รวมตี้มันเกินไปหรือเปล่า อ่ะทีนี้ผมเข้าหลังแล้วกัน ผมอ้อมมาไกลมาก โคโน่ มาโคโน่วัดกันเลย นี่ เจาะให้เละเจาะให้แหลกเจาะให้แหกเลยแต่กระสุนผมจะหมดแล้วว่ะเดี๋ยวไปเก็บศพตัวนู้นดีกว่า อย่ายิงนะเพื่อน แม่บือก่อนบือก่อนขอฟาร์ม AR แป๊บ มาได้ AR แล้วเดี๋ยวได้ AR ปุ๊บเดี๋ยวเรามาใส่กันต่อ อุ้ย ไอ้นี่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 จะล้วง แหมหาเพื่อนเฉยครับบอกเลยว่าเกมนี้ไม่มีคำว่าเพื่อนสำหรับผมนะ ใครไม่ยอมให้ผมยิงหมดบอกเลย ผมก็จะเล่นบ้านหลังนี้แล้วกันนะครับเอาจบเกมไหมนะไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่านะจุดเนี้ยอยู่กลางวงนี้มันสบายครับผมดักยิงอย่างเดียวฮะบอกเลย เอากันแล้วเอากันแล้ว มาทางนี้ด้วยมาทางนี้ด้วยกลางวงรออยู่กระสุนรอกระทบหนังหน้าอยู่นี่เป็นไงวิ่งวนรอดักคู่ต่อสู้เดียวครับ นั่นไงมาแล้วมาแล้ววิ่งรอตั้งนานกูจะมีคนมา เข้ามาวัยรุ่น หากว่าคุณกลัวคุณก็ตั้งไอ้วอลไว้ที่ด้านขวา นี่เพียงแค่นี้คุณก็เล่น safe safe ได้แล้วสาระในคลิปด้วยนะ เขาก็เลยจะลงมาครับ เมื่อกี้ด้านหลังก็มีเสียงปืนนะครับ ตอนนี้เอาด้านหน้าก่อน หลังก็หวั่นหน้าก็หวั่นอ่ะตอนนี้บอกเลย นั่นไงเอ้ยเสียงเท้าขวา เขามายังอ่ะ ปึ๊บ ยิงว่าไปก่อน ไม่กล้ากดระเบิดอ่ะกลัวมีคนชาร์จด้วยเอ้ย เกือบร่วง ว้าวขวาก็มา ซ้ายก็มี เฮ้ยเยอะเยอะ ตั้งมั่วไปก่อนตั้งมั่วไปก่อน ย่างเยอะเลย เดี๋ยวออกไปสับยิงปุ๊บไปนะ ปุ๊บไม่ได้ว่ะ วงบีบแล้วอะ โอ้ยไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ นี่อัดหน้าเลยไอ้วอัดหน้า เอ้ายิงผ่านประตู มีตั้งไว้ก่อน นี่ลบ damage ที่เรียบร้อย ปึ๊บตัวเดียว อุ้ยลูกซองด้วย เรียบร้อยยิงขาหักขาหักขาแตกเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม คือเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับผมจะไล่ทำคลิปตามคอมเมนต์นะครับผมที่เคยคอมเมนต์ไว้คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมอันนี้คือเดือนนี้นะแต่ว่าเดือนหน้านี่ยังไม่แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามที่จะ save คอมเมนต์แล้วก็เอาไปทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะฮะ